เด้อตอนนี้เวลา สามทุ่มเลย ได้กลับบ้านเด้อพี่น้อง แต่ชมแฟนยายดวนป่วย เข้าห้องฉุกเฉิน ยายดวนหาอยู่หากินโอ้ดู หน้าโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินจ้า แต่จะชมมาให้น้ำเกลือ อาการ ปวดหัวเวียนหน้านัก ต้องให้น้ำเกลือใช้เวลาอีกจักสองสามชั่วโมงเราจะกลับบ้านได้ไหมตอนนี้ก็สองเข้าสามทุ่มกว่าแล้ว มีแต่คนป่วย ทยอยเข้าโรงพยาบาลมีค่าระยะเด้อพี่น้องเด้อ อืมเขาไปเยี่ยมก็ไม่ได้เด้อนั่งรออยู่ข้างนอก มีหลายคนอยู่รอคิวตรวจ อืม อันนี้ยายดวนหาอยู่หากินพาพี่พาน้อง รอบค่ำสองสามทุ่มเด้อพี่น้องเด้อ
เชิญญาติคุณสายใจ มั่งพิมาย ที่ห้องฉุกเฉินครับ ญาติคุณสายใจ มั่งพิมาย
ห้องฉุกเฉิน พาแฟนยายดวนมาโรงพยาบาล อากาศร้อน ร้อนจัด เกิดหน้ามืด เหนื่อยมืดอ่อนแรง ยายดวนหาอยู่หากินก็เลยต้องมาเฝ้าอยู่โรงพยาบาลจ้า รอตมอตมอเรียกชื่อ มีทั้งป่วยผู้สูงอายุ ห้องฉุกเฉินมืดเกินทั้งกลางวันกลางคืนโอ้ยจนพี่น้องเอ้ย ใส่ผ้าเป็นยายเด้อตอนนี้ ตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้วพี่น้องยายดวนยังไม่ได้เข้าบ้านเลย เฝ้าพาตาชมมาหาหมอแฟนยายดวน ป่วยพี่น้องเอ้ย ห้องฉุกเฉิน เข้าห้องเอ็กซเรย์เสร็จก็ หมอให้ไปรับยามาก็มา ให้น้ำเกลือต่อ แดดร้อนจัดทำงานตากแดด ไขมันในร่างกายไขมัน ละลายทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทุกคนก็อย่าทำงานตากแดดได้เด้อ ยายดวน ยังไม่ได้กลับบ้านกลับช่องดอกสามที่สามทุ่ม สามทุ่มกว่าแล้ว เอออย่าดวนหาอยู่หากินกับ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับยายดวนหาอยู่หากินสาธุจ้า
สัญญาณในสวนชวนพิมายที่ห้องฉุกเฉินครับยาในสวนชวนพิมาย
เออสถานที่โรงพยาบาลพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เงียบสงัดกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ